พร้อมมาเริ่มเลยครับ
ถ้าตอนนี้เรายังรักมีเธอที่รักใจเต็มหัวใจ อาจมีเหตุผล ที่ยังห่วงใย ที่ยังใส่ใจ อย่างที่เคยเป็น แต่ความเป็นจริงมันจบแล้วสิ้นสุดทางรักที่เคยร่วมเดินไม่มีเหตุผล ที่จะห่วงใย ที่จะใส่ใจ เพราะสงสารกัน การยังให้ความหวังบรรเทาความผิดหวัง มันก็ดีแค่ชั่วคราว แต่ความจริงทรมานรู้หรือเปล่าที่ยัง อยากจะตัดใจ ถ้ามันจะเจ็บ แล้วมันจะจบ ต้องเจ็บเท่าไรก็ยอมแต่ถ้าค่อยๆเจ็บ ถ้าค่อยๆทรมานต่อไปอีกนานแสนนาน ฉันไม่ยอม